เมื่อวันก่อนอะเพื่อนผมอะโทรมานัดให้ผมไปเที่ยวห้างเป็นเพื่อนมันหน่อยเพราะว่ามันมีนัดไปเที่ยวกับสาวที่มันคุยด้วยในเกมแล้ววันนั้นอะผมบังเอิญว่าอยู่พอดีเออก็ต้องติดต่อให้ตามมันไปด้วยเพราะว่ามันกลัวว่าถ้ามันเจอผู้หญิงอะแล้วผู้หญิงไม่ตรงปกในเกมแล้วถ้ามันช็อกขึ้นมามันจะได้มีคนหามผมกับมันก็รีบขึ้นไปที่ชั้นสามแล้วก็ไปยืนรอกันอยู่ตรงนั้นประมาณเกือบสิบนาที เวลาผ่านไปเหมือนน้องเขาจะเลทด้วยมั้งไม่เห็นมาสักทีผมก็เลยขอตัวเพื่อนอะไปเข้าห้องน้ำแต่วันนั้นอะมันเป็นวันที่มันเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งที่มันไม่มีคนที่ห้างเลยเว้ยเหมือนแบบมันไม่ใช่วันหยุดไงเออ มันก็เลยไม่มีใครอยู่ที่ห้างเลยห้างแม่งอย่างกับห้างร้างผมก็รีบเข้าห้องน้ำเข้าไปทำธุระระหว่างที่ผมกำลังเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำก็ช็อกเว้ย คือมันมีศาลด้วยศาลเหมือนศาลตายายหรือศาลไม้อะตั้งอยู่ริมสุดของห้องน้ำผมก็ยืนมองอะแบบเฮ้ยอะไรวะคือยืนมองอยู่งั้นงงมันคือมันคือศาลอะไรอะ ทำไมแม่งเอามาเล่นตั้งไว้ตรงนี้วะ คือมันเป็นงานศิลปะหรือว่าอะไรวะหรือมันเป็นกิมมิคของห้าง ผมก็ยืนมองอยู่อย่างนั้นอะ มองไปมองมามันมีป้ายเว้ยป้ายแปะอยู่ว่า อุทิศแด่ผู้ประสบอุบัติเหตุไฟไหม้เฮ้ยอะไรวะแกล้งกันปะเนี่ย ผมมันยืนตัวแข็งแล้วเว้ยงงแบบมันคืออะไรวะอาจจะเป็นแค่แบบงานศิลปะก็ได้แต่ จะเปลี่ยนห้องมันก็ไม่ทันแล้วไงเพราะว่าข้าศึกแม่งมาประชิดประตูพระนครแล้ว ผมก็เลยกั้นใจแล้วก็เดินเข้าไปในห้องน้ำที่ไกลที่สุดจากไอ้ศาลนั้นแล้วก็ไกลทางออกมากที่สุดคิดว่าแป๊บเดียวเองอะเออคงไม่เป็นไรอะแป๊บเดียวอะ แค่แบบหย่อนก้นแล้วก็รีบเอาขึ้นมาแล้วก็ฉีดแล้วก็รีบออกไปมันคงมันคงไม่มีอะไรมั้งระหว่างที่ผมกำลังขับถ่ายอย่างร้อนรนอยู่เนี่ยจู่ๆมันก็มีเสียงเหมือนรองเท้าส้นสูงอะทางขึ้นไปเสียงมันค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆผมก็คิดว่าแบบอืมคงแม่บ้านหรือผู้หญิงมาเข้าห้องน้ำข้างๆละมั้ง ก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็พยายามถ่ายต่อไปแล้วจู่ๆอะไอ้เสียงรองเท้านั่นอะมันก็ตรงมาเรื่อยๆเว้ยแทนที่จะเข้าไปห้องน้ำหญิงอะมันตรงเข้าไปในห้องน้ำชายเว้ย เสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องน้ำผมแล้วสายตาเจ้ากรรมของผมอะมันมองไปที่ลอดใต้ไอ้ประตูห้องน้ำอะ ลอดช่องใต้ประตูห้องน้ำไปอะผมเห็นเว้ย เห็นเป็นรองเท้าส้นสูงของผู้หญิงอะ มีเลือดอะเลอะเต็มไปหมดเลยผมแม่งแบบขี้ไม่ออกตอนนี้ใครแม่งเล่นพิเรนวะแล้วจู่ๆไอ้รองเท้าน่ะสักพักมันก็หายไปเว้ยคือไม่รู้ว่ามันหายไปไหนเสียงมันเงียบไปเลยอะแล้ว ไม่เจออีกเลยแล้วไอ้เท้าคู่นั้นอะ ผมไม่แบบผมไม่ไหวแล้วผมรีบหยิบสายสายยางฉีดตูดมาฉีดด้วยแต่กดเท่าไหร่อะน้ำแม่งก็ไม่ออกแบบแม่งเอ้ยห้างมึงไม่คิดจะจ่ายค่าน้ำกันเลยไงวะ พอก้มจะไปหยิบขันเอามาล้างตูดอะน้ำในอ่างแม่งก็ไม่มีอีกแม่งแห้งเลย พอจะไปหยิบเช็ดชู่อะเช็ดชู่แม่งก็หมดอีกคือแม่งเอ้ยห้างอะไรวะเนี่ยทำไมทำไมมันบริการแย่จังวะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแม่งแบบชิบหายแล้วไงต้องติดอยู่ในห้องนี่เหรอผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรไปหาเพื่อนแต่พอโทรไปสายแม่งก็ไม่ว่างอีกแม่งมาคุยอะไรกันตอนนี้วะ พอจะแชทไปหามันอะห้องน้ำแม่งก็ไม่มีสัญญาณเนี่ยผมแม่งแบบปวดหัวมาก ผีแม่งก็จะหลอกห้องน้ำแม่งก็ไม่มีทิชชู่อีกทำไงดีวะชีวิตกู จู่ๆอะมันก็มีกลิ่นไหม้กลิ่นไหม้แบบเหม็นไหม้แรงมากเลยอะตีขึ้นจมูกผมเว้ยแม่งแบบโอ้โหกูจะเป็นบ้าคือมึงจะเอาทุกอย่างใช่ไหมเนี่ย ระหว่างที่ผมกำลังอยู่ในสถานการณ์คับขันและเลวร้ายที่สุดเนี่ยจู่ๆก็มีเสียงคนเปิดประตูห้องน้ำข้างๆเว้ยแล้วก็ปิด ผมแม่งแบบเฮ้ย คนเหรอน่าจะคนแหละเพราะว่า ผีมันคงไม่เปิดประตูอะจริงไหมไม่ผีกูก็ไม่สนนะขอแค่มีทิชชู่แล้วออกไปข้างนอกได้ก็พอผมก็เลยกั้นใจก้มลงไปแล้วก็ตะโกนบอกเขาว่าพี่ครับขอเช็ดชู่ได้ไหมครับห้องผมมันไม่มีเช็ดชู่อะครับ แล้วมันก็เงียบไม่มีใครตอบมาเลยเว้ยผมก็ กั้นใจตะโกนไปอีกรอบพี่ครับขอเช็ดชู่ได้ไหมครับ แล้วก็เหมือนเดิมก็ไม่มีใครตอบมาผมก็เลยกะว่าจะตะโกนอีกรอบหนึ่งคราวนี้จะเอาให้ดังเลย แต่จู่ๆยังไม่ทันจะขยับปากก็มีมือผู้หญิงขาวซีดมีเลือดเกิดดังแบบ เลือดเลอะเต็มไปหมดอ่ะถือเช็ดชู่ที่เลอะเลือดมาให้ผมเว้ย ผมมันแบบร้องลั่นเลยอะทนไม่ไหวแล้วอะผมอยู่ไม่ได้แล้วอะผมเลยสละถุงเท้าข้างหนึ่งอะรีบเอาไปเช็ดตัวแล้วก็ถีบประตูหนีออกมาแล้วก็ทิ้งอุทาหรณ์ความอนาถของตัวเองเอาไว้ตรงนั้นอะ พอผมออกมาได้ผมก็รีบหันหลังกำลังจะวิ่งออกมาจากห้องน้ำแต่จู่ๆอะห้องประตูห้องห้องน้ำที่อยู่ข้างๆผมอะมันก็เปิดออกเว้ย ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอะใส่ชุดนักศึกษาเลือดเลอะทั้งตัวเดินออกมาจากห้องน้ำอะ ผมแม่งแบบวิ่งไม่เหลียวหลังเลยเว้ยแล้วผมก็โกยจนมาถึงจุดที่เพื่อนผมอยู่อะเพื่อนผมก็ถามผมว่าเอ้ยมึงหนีอะไรมาวะหน้าตาตื่นเชียวหน้าเองก็เจอผีแล้วถุงเท้ามึงหายไปไหนข้างหนึ่งวะ ผมแม่งแบบตอบไม่ไหวหอบอยู่งั้นอะ เพื่อนมันก็ถามอีกว่าเฮ้ยมึงเป็นไรวะมึงไหวไหมเนี่ยผมก็เลยตอบมันไปว่าเจอผีมาเว้ยแม่งเล่นแต่วันเลย เพื่อนมันก็บอกว่าเฮ้ยผีเผืออะไรวะไหนว่ามึงไม่เชื่อไง โอ้โหแม่งจะไม่ให้เชื่อได้ไงวะแม่งมาเป็นตัวเลย โอ้ยเพอเจอแล้วมึงอ่ะเอ้านั่นไงมาละ น้องเข้ามาแล้วว่ะ มึงจะไปไหนก็ไปไป เฮ้ยไอตัวนี่อะไรที่กูเจอในห้องน้ำ เฮ้ยบ้ามึงนี่เพอเจอนะเมาใหญ่แล้ว เนี่ยแฟนกูเอง น้องเขาไปงานคอสเพลย์มาเว้ยเป็นไงน่ารักปะ เอะงานคอสเพลย์ โอ้ยมึงจะไปไหนก็ไปไปเออ ไปเลยครับ เออ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะแล้วน้องเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำชายวะ